ต่อไปที่อาภาพจะพูดต่อไปนี้ สิ่งที่เราจะเล่นแร่แปรธาตุกิเลสเนี่ยโยมโยมรู้ไหมถ้ากิเลสมันเกิดขึ้นเนี่ย โยมต้องทำยังไงรู้ไหม ถ้ากิเลสเกิดเนี่ย การที่โยมจะสามารถเล่นแร่แปรธาตุกิเลสจากสิบหกเหลือสามตัวเนี่ยโยมจะต้องทำห้าข้อนี้ก่อน อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าเมื่อกิเลสมันเกิดขึ้นกิเลสคือความอยากมีอยากได้อยากเป็น อยากมีฌานอยากมีญาณอยากมีเงินที่มากจนเกินไปอยากมีอะไรที่มันมากจนเกินตัวเรียกว่ากิเลสทั้งนั้น อยากเป็นอยากเป็นในสิ่งที่ดีกว่าคนอื่นอยากเป็นในสิ่งที่ไม่รู้จักประมาณชีวิตของตัวเองอันนี้ก็เรียกว่ากิเลส อยากมีอยากเป็นอยากได้อยากได้พระนิพพานอยากได้ฌานอยากได้ญาณสิ่งเหล่านี้เป็นกิเลสหมดแต่เมื่อกิเลสมันเกิดขึ้นโยมจะสามารถเข้าสู่การเล่นแร่แปรธาตุกิเลสได้โยมต้องทำห้าข้อนี้ให้ได้ก่อน เมื่อกิเลสมันเกิดขึ้นเนี่ยสิบหกตัวเนี่ย มันเกิดขึ้นมาไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งกลับไปดูอุปกิเลสสิบหกถ้าใครยังไม่รู้ว่ากิเลสคืออะไรบ้าง ถ้าอุปกิเลสสิบหกตัวมันเกิดขึ้นเนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งเกิดขึ้นโยมต้องทำห้าข้อนี้ทันทีเพราะการทำห้าข้อนี้มันทำให้เราติดเบรกกิเลสเพื่อให้กิเลสเหล่านั้นไม่พัฒนาต่อ ฝังอยู่ในจิตของเราไม่พัฒนาต่อเป็นภพชาติไม่พัฒนาต่อจนทำให้เราไม่สามารถที่จะเอามันไม่อยู่หนึ่งคือไม่ยินดี ไม่รับไว้ ไม่ให้กิเลสครอบงำภาษาธรรมเรียกว่านาทิวาเสติ ไม่ยินดีไม่รับไว้ไม่ให้กิเลสครอบงำ ประการที่สอง กิเลสสิบหกตัวมันเกิดขึ้นเนี่ยทำยังไงรู้ไหมต้องละให้ได้ คำว่าต้องละเนี่ยเริ่มละก่อนหนึ่งไม่ยินดียินร้ายอะ ไม่รับไว้สองต้องละคำว่าละนี่คือยังไม่ตัดนะโยมนะละให้ได้มากที่สุดบางคนอาจจะต้องละเรื่องนี้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะละได้ถ้าโยมละได้สามสิบ มันก็จะมาข้อสองเนี่ยมันก็จะบรรเทาได้น้อยอะแต่ถ้าโยมละกิเลสข้อที่สองได้มากมันก็จะบรรเทากิเลสลงไปได้เยอะ ดังนั้นหนึ่งไม่ยินดีแล้วสองต้องละให้ได้มากที่สุดโยมจะละกิเลสได้มากหรือไม่มากมันขึ้นอยู่ว่าจิตของโยมมีพลังแค่ไหนอะ จิตของโยมมุ่งมั่นจุดมุ่งหมายของโยมคืออะไรอะ ถ้าจุดมุ่งหมายของโยมในจิตวิญญาณเดิมแท้ยังไม่มีพระนิพพานอยู่เลยเนี่ยยังไม่มีการตัดภพตัดชาติอยู่เลยเนี่ยการจะละกิเลสได้ในข้อที่สองเนี่ยโยมมันเรื่องยากแต่เมื่อใดก็ตามที่โยมอธิษฐานธรรมจนถึงการเข้าถึงพระนิพพานแต่เมื่อใดก็ตามที่จิตของโยมสามารถอธิษฐานเพื่อที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงธรรมแล้วตัวละกิเลสเนี่ยโยมจะละได้มาก มันจะละได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับฐานจิตของโยมว่าจิตนั้นเคยอธิษฐานบรรลุธรรมไหม อันที่สามต้องบรรเทากิเลสโยม คำว่าบรรเทากิเลสก็คือว่าเราต้องพยายามปรุงพยายามตามให้ทันเพื่อให้กิเลสตัวนั้นมันมันมันบรรเทาลงให้ได้มากที่สุดเหมือนโยมต้องป่วยอ่ะ วันนี้โยมป่วยแล้วนะ โยมไม่สามารถที่จะปฏิเสธการเจ็บไข้ได้ป่วยได้โยมต้องเริ่มกินยา พอโยมเริ่มกินยาโยมพักผ่อนให้มากขึ้นอันเนี้ยมันทำให้กิเลสบรรเทาการพักผ่อนให้มากขึ้นภาษาธรรมเรียกว่าต้องมีเวลาปฏิบัติมากขึ้น ถ้าโยมมีเวลาปฏิบัติธรรมมากยิ่งขึ้นจิตของโยมมีเจโตปริยายญาณจัดลำดับชั้นกรรมตลอดโยมปฏิบัติลดละกิเลสบรรเทาวัดของเราใช้คำว่าลดละกิเลส ลดเรื่อยๆละกิเลสไปเรื่อยๆ ในจิตพันธสัญญาในจิตมันเบาลงไปเรื่อยๆมันคลายลงไปเรื่อยๆไอ้ไอ้กิเลสเนี่ยหรือภาษาธรรมที่เรียกว่าวิโนเทติเนี่ยมันจะเบาลงโยม เบาอย่างเห็นได้ชัดเจน ประการที่สี่ต้องทำให้กิเลสหมดสิ้นไป เห็นไหมโยม ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องตัดกิเลสให้หมดสิ้นไปตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ ทุกวันนี้โยมยังไม่ทำข้อที่หนึ่งเลย โยมยังไม่ทำข้อที่สองเลยโยมยังไม่ทำข้อที่สามเลยโยมจะหักด้ามพร้าด้วยเข่า โยมจะตัดกิเลสจากในชีวิตของโยมด้วยความอยากจะตัดมันก็เหมือนกับโยมยิ่งบอบช้ำเพราะกิเลสเดินนำหน้าเราหนึ่งก้าวเสมออันเนี้ยต้องทำให้กิเลสหมดสิ้นไปภาษาธรรมเรียกว่าพระยันติงกโรติ แต่ถ้าเป็นการปฏิบัติธรรมวัดเราก็เรียกว่าเมื่อเราจัดลำดับชั้นกรรมในจิตของเราได้แล้วเราปฏิบัติเพื่อให้จิตนี้เกิดการขอขมากรรมในจิตจนหมดไปแล้วเราปฏิบัติจนจิตนี้เข้าถึงกระแสญาณได้แล้วเนี่ยโยมสี่ทางเนี่ย เห็นให้ชัดสร้างให้ได้เชื่อมให้เป็นฝากสม่ำเสมอเนี่ยข้อที่สี่เนี่ย มันจะหมดไปได้ในที่สุดและข้อที่ห้าต้องไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นอีก การไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นอีกก็คือจิตนั้นต้องเข้าสู่ความเป็นจิตอริยะให้ได้การทำให้กิเลสหมดสิ้นไปก็คือว่าทำให้จิตนั้นเป็นจิตที่สามารถเข้าใจในทุกสรรพสิ่งได้เนี่ย ข้อที่สามคือบรรเทากิเลสเนี่ยมันหายไปเยอะแล้วนะ หายไปเยอะแล้วและยิ่งโยมสามารถรักษาจิตได้ต่อเนื่องเรื่อยๆรักษาจิตต่อเนื่องเรื่อยๆก็คือว่าจิตใจเข้าใจในทุกสรรพสิ่งปล่อยให้มันเป็นไปเรื่อยๆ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 เนี่ยนี่ไงในที่สุดจิตเข้าสู่ความเป็นจิตอริยะกิเลสจะไม่เกิดขึ้นอีกเลย โยม เมื่อกิเลสเกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นอารมณ์หลักๆเลยโลภโกรธหลงชัดเจนเลยหรือเป็นอารมณ์ที่ซอยย่อยลงไปอีกสิบหกตัวเนี่ยโยมรับมือกับกิเลสได้ด้วยห้าวิธีนี้ส่วนห้าวิธีนี้ที่ว่าอยู่ในความรู้ที่เราปฏิบัติธรรมของวัดสันก้างปลาเรียบร้อยแล้วขึ้นอยู่กับว่าณวันนี้จิตของโยมมีพลังหรือยัง จิตของโยมตื่นรู้หรือยังจิตของโยมเข้าถึงการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงเจโตปริยายญาณหรือยัง จิตของโยมสามารถเข้าถึงบุญที่โยมปฏิบัติธรรมแล้วหรือยัง จิตของโยมสามารถที่จะเอาจิตนี้เชื่อมในบุญของเราได้หรือยัง จิตของโยมสามารถที่จะยกบุญเหล่านี้ให้กับกรรมหลักของเราได้หรือยัง จิตของโยมสามารถที่จะเปลี่ยนบุญกลายเป็นบารมีเปลี่ยนจากบารมีกลายเป็น บารมีธรรมจะเปลี่ยนจากบารมีธรรมเหล่านี้เข้าสู่การสร้างกระแสญาณได้หรือยัง เนี่ยโยมที่เราศึกษามาทั้งหมดนี้คือองค์ความรู้ของการจัดการกับกิเลส ซึ่งจะเป็นการทวนกระแสกิเลส ทั้งหมดสิบหกตัวได้อย่างแน่นอน ดังนั้นกิเลสสามตัวที่มันเล่นแร่แปรธาตุมาหาเราจนกลายเป็นกิเลสตั้งสิบหกตัวโยมมีวิธีการที่จะจัดการกับกิเลสเหล่านั้นเบื้องต้นด้วยห้าข้อนี้นะ เอาไปใช้ ถ้าโยมคิดว่าห้าข้อนี้มันยังเป็นห้าข้อที่เรายังไม่เข้าใจเลยโยมจงกลับไปดูวิธีการที่เรากำลังปฏิบัติธรรมอยู่นี่เพราะวิธีการเหล่านี้เป็นวิธีการที่สามารถทำให้โยมเข้าถึงธรรมได้ด้วยจัดการกับกิเลสได้ด้วยและสามารถที่จะจัดลำดับชั้นกรรมที่เกิดในจิตของเราได้ด้วยอันนี้อาตมาภาพพูดไว้ กลับไปดูความไม่ประมาทในชีวิตของเรากลับไปดูจิตของเราที่จะสามารถจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ฝากคุณโยมทุกท่านไว้